สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองบ่มกองเพาะนะครับวันนี้มา ขายกวางนะครับมาเลยเริ่มกันขายกวางวันที่23 สิงหาคมนะครับมากวางชุดนี้จะเป็นชุดของวันที่23สิงหาคม เลย ที่ห้อยกวางนะครับ อันซาบาทเนอะ อันซาบาทเพื่อ นะครับซื้อกวางไปเอาไปก็ จะได้เงียบเข้าไปตัวนะครับ ที่ห้อยกวางอันละ20 บาทนะครับ20 บาท ไม่พันกวางนะครับเหลือ3 อันนะครับ เหลือ3 อันเนอะอันละ200นะครับ ไม่พันกวางเหลือ3 อันนะครับ อันละ200ครับ มาดูตัวนี้นึงนะครับตาขาวเปิดหัวด้วยตาขาวเลย นะครับตาขาว โอ้มันจะแห่ๆหน่อยนะครับเพราะว่า มันเป็นตาขาวที่ติดเสี้ยวนะครับ จะมันจะเลี้ยวมันจะเลี้ยวมันจะเลี้ยวเนี่ย กินอ้อยได้4 วันเนอะ <laughs> นะครับ มาดูครับตาขาว เลี้ยวหน่อย แข้งขาดีนะครับ แข้งขวาเกาะดีเนอะ นี่ผมมาได้เกาะอ้อยนะครับเพราะว่าเกาะอ้อยมัน บอกให้เห็นนะครับสีบอกให้ชัด ถ้าเราหล่อแห้งนะครับตัวนี้นะ เอา นะครับ คามเดียวจอดแน่นอน ถ้าเรามันเร็วนะครับมันเร็วนะครับคามเดียวจอดเลย ขนาดนะครับตัวนี้ 26.8 65.4ถือว่าเป็นกวางยาวนะครับ 26.8 65.4นี่ถือว่าเป็นกวางยาวเกินขนาดเพื่อนนะครับ เนี่ย ดูครับ ปืนดีนะครับ ดูแก้มตรงงอนครับ ดอกเต็มหมดครับ ตัวนี้350 บาทนะครับตัวนี้350 บาทตัวที่หนึ่ง นะ350 บาทสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับเบอร์โทรก็มีฮื้อนะครับ นะครับดูครับโอ้นะครับ ครับ ปึ๊บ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 ดูมันเร็วครับดูมันเร็ว ดูมันเร็วครับ โอ้โห อ่ะโอ้ ตัวนี้350 บาทนะครับ ดูตัวต่อไป ดูตัวที่สองนะครับ นี่นะครับใกล้ๆเลย เสียงจะดังนั้นนะครับเพราะผมมาเปิดร้านอยู่ข้างถนนมาขายกวางข้างทางนะครับ ตัวที่สองนะครับ 26.263นะครับอันนี้เป็นรุ่นเอาไปลงกิจกรรม2663นะครับ เป็นรุ่นมาตรฐานเลยเนอะ2663นะครับ แก้มดีงอนดีนะครับ หัวลวดดีหมดครับปืนดีกูยังครับแข้งขาดีครับ เพชรเริ่มดีหมดครับ ว่ายให้ดูครับ นี่ก็เดี๋ยวว่ายได้นะครับแข้งขาดีนะครับ แข้งขาดี ตอนนี้ กินอ้อยได้9 วันนะครับ ตอนนี้กินอ้อยได้9 วันเนอะ กินอ้อยได้9 วันนะครับขนาดนะครับ2663อ่ะ2663ดีกว่า ตัวที่2 2663นะครับขนาด2663โอ้แพงนะครับ ตัวนี้เอาไป300อ่ะ ตัวที่สองเอาไป300 2663นะครับ แก้มดีนะครับ ตัวนี้2663เอาไป300นะครับตัวนี้ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามยาวเลยเนอะ26.3 64.5นะครับเป็นกวางยาวเนอะนะครับ 26.3 64.5เป็นกวางยาวนะครับ กวางยาวนะครับยาวยาว หน้าเปิดดีนะครับ กวางอินได้หนีบก่อนนะครับ ถ้าปล่อยเก่งๆเนี่ยจะได้หนีบตัวเดียวเลยนะครับโอกาสที่จะตัวอื่นมาได้หนีบนี่จะ ได้เลยนะครับเนี่ยหนีบแพงด้วยดอกนะครับ มาดูแข่งขันตัวนี้กินอ้อยได้8 วันครับ โอ้เลี้ยวดีครับดูครับเลี้ยวดีเนอะ ดูครับ อันนี้จะติดอินโดนิดๆนะครับจะทำให้เร็วนะครับ ตัวนี้350 บาทครับ นี่350 บาทตัวที่3 350 บาท ตัวนี้ไปเล่นได้สบายเลยครับเหมาะเลยตัวนี้นะ จนแปลงได้ครับตัวนี้จนแปลงได้ดอก ข้างสบายมากเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ดู นะครับ เหมาะนะครับตัวนี้เหมาะ ปืนดีด้วยนะครับ ดีครับครบตัวอย่างเลย ตัวนี้เล่นได้นะครับเนาะ ตัวที่4นะครับ ตัวที่4ขนาดนะครับ 26.763 นะครับ 26.763 ครับตัวนี้นี่ เอาไปจนบอลนี่ เปรียบแค่ตัวครับอย่างอื่นไม่ต้องสนใจครับได้เปรียบหมดเลย ถ้าหากว่าคนที่เริ่มเล่นกวางหรือเล่นกวางบอกใครจ้างเอาตัวนี้ไปครับเปรียบตัวถ้าตัวเต่ากันจนได้หมดเลยครับ มาตื้มได้หนีบเขาครับ หัวมันหลวงครับ หัวมันหลวงแก้มมันใหญ่ครับพอครับเต็มหมดครับ ปื้นดีครับ เขาได้หนีบก่อนตัวแหมต่างหากครับ ตัวนี้นะครับ ขนาด 26.7663 ครับตัวที่4นะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูครับแล้วก็เลี้ยวตัวเองครับนะครับติดเซี่ยว ครับตัวนี้เลี้ยวนะครับ สายมันติดเซี่ยว ตัวนี้เลี้ยวนะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลยครับเลี้ยวเลย ดูครับไม่ต้องกลัวอันนี้เล่นได้ตัวนี้เล่นได้สบายครับตัวนี้ เอาไปเถอะครับตัวนี้นะ ตึงบ่พิษบ่พิษวางแน่นอนครับตัวนี้ 350 บาทครับ ครบเครื่องครับครบเครื่อง ตัวนี้350 บาทตัวที่4ครับ อ่ะดูต่อไปครับ ตัวที่5ครับ ดูตัวที่5ครับ ขนาดนะครับ2765เป๊ะนะครับ2765เป๊ะ ครับ2765นะครับ ตัวนี้นี่เป็นกวางมีตำหนินะครับ ไหลมันจะ เบี่ยงหน่อยเห็นก็ครับ ไหลเนี่ยมันจะเบี่ยงฉะนั้นตัวนี้จะขายถูกนะครับ จนได้เป็นป้อพันได้นะครับแต่ว่าถือว่ามีตำหนินะฉะนั้นราคาถูกตัวนี้เอาไป200ครับ นี่นะครับ แข่งขายดีครับดีทุกอย่างครับ เสียอย่างเดียวนะครับไหลมันเบี่ยงขึ้นหน่อยนะครับ นี่ก็ ไหลไส้แล้วมันเบี่ยงหน่อยนะครับ เอาไป200นะครับ ปืนงอนดีขนาดครับเป็นปอพันได้เลยครับสบายเลย จนก็ได้อ่ะ ดูครับหน้าเปิดปืนงอน อ่ะ ดูตั๋วต่อไปนะครับเนาะ ตั๋วตี้ 6 นะครับ ตั๋วตี้ 6 นี่ปื้นมันจะงอนนักหน่อยนะครับเนอะ ปื้นมันจะงอนนักหน่อยนะครับ แล้วก็แต่ก็คามได้อยู่นะครับเนาะ สำหรับคนที่ชอบกวางคาม ถ้าได้คามนี่ก็ปิดเกมเลยนะครับเนาะ แล้วก็แหมอย่าง ตั๋วนี้เป๋นลูกเสี้ยวนะครับ สีดำนะครับ เป๋นกวางดำ กวางฮัก ฮักเสี้ยวนะครับ แข้งขาดีนะครับ บ่มีปัญหานะครับ ขนาด 26.865 นะครับ 26.865 นะครับ ขนาดก็อยู่ใน ถือว่ายาว ถือว่าใจ๊ได้ครับ ตรงมาตรฐานเนาะ ให้เป๋น 2765 2765 นี่ 26.865 นะครับเนาะ ลงกิจกรรมได้ครับ ลงกิจกรรมได้ จนได้นะครับ ตั๋วนี้ กิ๋นอ้อย 10 วันนะครับ 350 บาทครับตั๋วนี้ 350 บาทครับ สีดำนะครับ กวางฮัก ปื้นงอนๆ เจ็บๆ เลยนะครับเนาะ ปื้นงอนๆ เจ็บๆ ตั๋วตี้ 6 350 บาท อ่ะ มาดูตั๋วต่อไปนะครับเนาะ มาดูตั๋วตี้ 7 นะครับ อ๋อ อันนี้เป๋นสายหนานะครับ เป๋นสายหนาเนอะ สายหนา สำหรับคนที่ชอบสายหนานะครับ กวางหนานะครับ เอาไปพัฒนาสายพันธุ์ได้นะครับ เอาไปจนก็ได้นะครับ หนาเลยนะครับ กวางหนาๆ นะครับ มีตั๋วเดียวนะครับ กวางหนานะ สดมานะครับเนาะ ขนาด 26.8 63.8 นะครับ ตั๋วนี้ราคา 280 บาทนะครับ <laughs> หนาๆ นะครับ แก้มใหญ่เขาใหญ่นะครับ สายหนานะครับ สายหนาก็มีนะครับ อ่ะ ดูตั๋วต่อไปนะครับเนาะ อ่ะ มาดูตั๋วตี้ 8 นะครับ ตัว 8 ตัวนี้เขามันจะเหลี่ยมนิดหน่อยเนอะนะครับเนาะ ถ้ามันมีตรงไหนอย่างไรผมจะบอกหมดนะครับ กวางเนาะมันมีมกเม็ดนะครับ บางทีบางคนเป็นก็ชอบบางคนมันก็ไม่ชอบ บางคนชอบแบบนี้ก็มีนะครับ บางคนก็ไม่ชอบก็มีเขาก็บอกไปเพราะว่าลักษณะกวางเป็นยังไงก็บอกตามนั้นนะครับไอ้ตัวนี้นะครับ ขนาดนะครับ 26.5 65.8 นะครับถือว่ายาวนะครับ 26.5 65.8 ถือว่าเป็นกวางยาวจัดหลาดนะครับ ยาวเลย เนาะ ตัวนี้250 บาทครับ250 บาท แข้งขามันมีปัญหาครับ เลี้ยวได้ แล้วก็ติดเซี่ยวนะตัวนี้นะครับจะเลี้ยวนะครับเนาะเลี้ยวตัวนี้เลี้ยว คนสอบกวางประมาณนี้นะครับ นะครับ มีเขาตัวบนนี่หน่อยนะ <laughs> เขานี่หน่อย แปลกๆอ่ะนะครับ ดูตัวต่อไปนะครับเนาะ มาดูตัวที่9นะครับตัวนี้กินอ้อยได้4 วันนะครับ5 วันวันนี้ ตัวนี้เสียดายขนาดนะครับ ผมจะเอาไปลง กิจกรรมแต่โอ้มันวัดแล้วมันขาดเขินไปน้อยเดียวนะครับเสียดายขนาดเลย จบเลยตัวนี้นี่เอาไปจบนี่จบเลยนะครับมีอย่างไม่ได้สักอย่างเลย ลูกปืนมันตวงลงครับมันอาดีนะครับ ดูครับ นี่ฮะ หนาครับแก้มใหญ่เขาใหญ่โอ้ตัวนี้เอาไปลงกิจกรรมมาได้เสียดายขนาดเลย ถ้ามันลงกิจกรรมได้นี่ผมไปลงกิจกรรมละเนาะ มาตัวที่9นะครับดูขนาดนะครับ 27.465 เนี่ย 27.465 มันใหญ่มาน้อยเดียวหลายนิ้วเดียวได้เลย มันใหญ่มานิ้วเดียวเลยนะครับ 27.465 แต่ไปจนได้สนามได้ครับไปจนได้เป็นปอพันได้ครับติดเสี้ยวตัวเร็วนะครับตัวนี้ ตัว ครับเดี๋ยว กว่ากินอ้อยได้4 วัน 4 วัน 5 วัน <laughs> ครับแข่งขาดีครับโอ้ตัวนี้นี่เหมาะเลยครับ ตัวนี้นี่เหมาะเลยละ อ่ะ ตัวนี้ตัวที่9 350 บาทครับ350 บาท โอ้ครบเครื่องครับ แข้งขาดีหมดครับ ดอกสัมผัสดีดูตัวต่อไปครับ มาดูตัวที่10นะครับ นี่ราคาขยับขึ้นมาสูงไม่แหมน้อยนะครับเพราะมันจะ พิเศษมาแหมเนาะ พิเศษมาแหม จนอยากขึ้นมาหน่อย <laughs> ครับ ตัวนี้ตัวที่10นะครับขนาดนะครับ ขนาดเนอร์ 26.765 นะครับ ขนาด 26765 กินอ้อยได้3วันนะครับ <laughs> ตัวนี้450ครับ ตัวนี้450เอาไปจะได้ <laughs> เอาไปจนไง <laughs> เป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่นะครับจนก็เหมาะอยู่นะครับ จนอยากหน่อย <laughs> คนรอแล้วไป แข้งขาดีหมดครับ ขาดีหมดเลย <laughs> นี่รอ450ถือว่าราคา โอ้เหมาะเลยนะครับ <laughs> หมดในมอวัดเลย เนาะ อ๋อไปอยู่ในมือซุ่มใหญ่ลักพันแน่นอนครับนี่นะ โอ้นะครับ งามนะครับตัวนี้ งามหยดย้อยเลย นะครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปเนาะตัวนี้งามครับตัวนี้งาม อ้าวตัวต่อไปตัวที่11นะครับตัวนี้กินไว้ได้5วันเด้อ นี่ยาวนะครับเป็นแหมยังเป็นแหมทรงหนึ่งทรงพิขาดแต่ ก็ ครอบเดียวมา2868ตัวนี้ยาวนะครับ ไงนะครับ2868เป็นพ่อพันธุ์ได้จนได้ครับดูครับ แก้มดูแก้มครับ แก้มดูเขาเงาครับ กว้าง2ตอนครับตอนบนตอนลุ่มนะครับ2ตอน แล้วก็สเต็ปขาดีด้วยนะครับ ที่เซี่ยวนะครับตัวนี้สเต็ปขาดีด้วย โอ้ครับเว้ยนะครับไง จุดตะดะ นะครับต่อนะครับ ตอนนี้นะครับตัวที่11นะครับขนาด2868ราคาตัวนี้เอา500นะครับ ตัวนี้เอา500เล็บดีนะครับเล็บดีหมดนะครับ เล็บดีหมดนะครับ เนี่ยเนาะตัวนี้แหลม แหลม ตัวนี้หลอกมาพอดีเลยครับห้องว่าจังหวะนี้พ่อมาดีเลย ดู ถ้ากวางมาพ่อมันจะเร็วนะครับ ดอก ตัวนี้500 บาท โอ้วงเจ็บขนาดครับวงหน้าเจ็บขนาดนี้ แก้มดี วงดีแก้มดีตัวนี้นะครับ จนได้หมดนะครับตัวนี้นะกวางผมต้องกลัว ดอก ตัวนี้วงเจ็บเลยครับดอกโอ้มันเตยลงพ่อครับ เตยข้างคอนะครับ อ่ะนะครับตัวนี้ สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยตัวนี้ อ่ะดูตัวต่อไปนะครับเนาะ
เดี๋ยวนี้เหมือนกันอ่ะ
มาดูตัวที่12นะครับ 12นี่ก็ยาวขนาดนะครับ ขนาดของมันครับ2868.5ยาวเหลือตะกี้นะครับ2868.5ยาวเหลือตะกี้มันยาว ตรงนี้ซ่อมยาวเหลือนะครับ
นั่นนะ
ยาวครับ ตัวนี้ กินอ้อยได้3วันนะครับกินอ้อยได้3วันเนอะแข้งขาดีนะครับ เล็บดีนะครับ เล็บดีเดี๋ยวไหว้ให้ดูนะครับ นะครับ ไหว้ดีไหว้เร็วนะครับไอ้หมูนี่มัน ติดกินโดนะครับติดเซียว เร็วนะครับโจรนี่เหมือนเสียเปรียบครับ โจรเหมือนเสียเปรียบตัวนี้600ครับ ตัวนี้600เนอะเป็นพ่อพันธุ์ได้จนได้ครับได้กุยาครับเมียครับขายต่อก็ได้ ปืนดีนะครับปืนอันตรายครับปืนอันตรายอะไรเลยต่อ ปืนดี2868.5นะครับตัวนี้ ใหญ่ยาวนะครับเป็นพ่อพันธุ์ได้ สบาย โอ้ปืนเหมาะขนาดครับสำหรับปืนนี้อันตรายแต่เลยนะ ไหวเว้ยนะครับอันนี้กวางข้างตัวนี้กวางข้าง <laughs> มันใหญ่งามลงไปเนาะเนาะ โอ้ งาม อะไร โอ้สบายครับ เนี่ยครับข้างสุดยอดเลยอ่ะ ไปดูตัวต่อไปครับตัวนี้พิเศษข้าง <laughs> พิเศษข้างพิเศษข้างน้องที่มามีเลยครับอันนี้ น้องที่มามีเลย <laughs> มาดูตัวที่13ครับ13ขนาด2868นะครับตัวนี้ลงกิจกรรมได้ครับ2868กิจกรรมได้จนได้เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับโอ้โหเร็วด้วยครับ ดูครับปึ๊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 บ มันเร็วหมดนะครับเพราะว่าอยู่แต่ว่า มันจะตัวไหนจะพ่อเมื่อใดอันใดครับ ดูครับ แก้มงอนเต็มหมดครับ เนาะ ตัวนี้มาป่าดว่าเขายังหัวปีนะครับ เนี่ย ปุ่งเข้าไปนะ เนาะ ปุ่งเข้าป่าดว่าเขายังหัวปีนะครับ เนาะ นี่มีโจรอย่างไรนะครับเนาะ <laughs> เอาไว้แล้วครับ บ่เสียเปรียบแน่นอนครับ ตัวเนี้ยเนาะ ดูไว้เลยเหมือนกันนะ เนาะ ดูครับ ตัวนี้ 650 นะครับ ตัวนี้ 650 บาท โอ้โห สมบูรณ์แบบครับ กวางมาเดียวนี่ ที่เอามานี่ โอ้โห ผมพยายามจะไม่ให้มันมีติติหน่อยสุดอะ กวางมันเร็วหมดนะ ไม่ใช่ว่ากวางมันนั่นไม่เร็วนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ความพร้อม ตัวนี้มันพร้อม มันนี่ผมได้ เนาะ เนาะ โอ้ โอ้ ก็ได้นะครับเนาะ คือแตะๆ นะครับ กวางปีนี้ เนาะ โอ้ แก้มง่อนมาหมดกูอย่างปื้นหัว มันบ่มีตำหนิสักอย่างอะ ติติอย่างเดียวมันมีหน่อยอะ ดูตัวต่อไปครับ ตัวที่ 14 ครับ ขนาดนะครับ 2868 เหมือนกันครับ 2868 เหมือนกัน เป็นป้อพันธุ์ได้ครับ โจนได้ครับ โอ้ นี่ก็เร็วเหมือนกันครับ มันเร็วหมดนะครับ เพราะว่าผมพัฒนาหมดละ ดูตั้งหลังครับ เนาะ สมบูรณ์แบบครับ เนาะ เนาะ แบบอะ เร็วขนาดครับ โอ้ โอ้โห งามขนาดครับตัวนี้ <laughs> งาม 2868 ตัวนี้ 650 บาทครับ ตัวที่ 14 ดูนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปแล้วดูด้วยพันงานเนาะ อ๋อ ครับ บ่ผิดหวังครับ เอาไปนะ กวางมีผลงานกันแล้วนะครับเนาะ ลูกค้าเอาไปหลายท่านก็มีผลงานกันนักขนาดละ บ่ค่อยได้ขายก็เพราะว่าลูกค้ามันมาปิดกันนะครับ <laughs> เลยก็เลยรวบรวมได้ก็เลยมา นี่เป็นขายคลิปแรกเลยเนี่ยนี่นะครับ เร็วนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปครับยังมีอยู่ มาตัวที่ 15 นะครับ นี่ก็ขนาด 2868 เหมือนกันนะครับ เข้าสามตัวนี่เหมือนกันเลย ขนาด แต่งามคนละอย่างนะครับ งามคนละอย่างเลย อันนี้กลับไปแหมย่าง <laughs> นะครับ มันงามหมดอ่ะ มันงาม มันซ้อมาได้สักตัว มันงามหมดอะครับ แข้งขาดีครับ ขาดีหมด มันเป๋นต๋าดีขว้างสักตั๋วได้นะ ต๋อนนี้เปิ้นก็ดี เอาหน้าก็ดี ทรงดี มันดีหมดกู้อย่างครับ มันมีตำหนิอะ บ่ฮู้จะติอย่างใดละ มันเตื้อมันงามล้ำไปเนาะ <laughs> ตั๋วนี้ก็ 650 ครับ 650 เหมือนกั๋น เอาไปเลยครับ โอ้ กวางนี่กูเกิดมีผลงานหมดแล้วนะครับ เนาะ งามนะครับ ผมถ่ายบ่เล่นกล้อง ถ้าเล่นกล้องมันจะเป๋นอี้นะครับ นี่ ตี้เวลาถ้าเล่นกล้องมันจะเป๋นอี้ มันจะเอี้ย เนี่ย ถ้ามันดูยาวดูงามอะ มันจะเฉียงๆ นี่นะ เนี่ย แต่ผมบ่ได้เล่นกล้องเนี่ย ผมเอามุมจริงกันนะครับ เนี่ย ถ้าเป๋นมุมเล่นกล้องมันจะเป๋นเนี่ย เนี่ย มันจะเป๋นมุมเล่นกล้องเนี่ย มันจะเป๋นอี้ เนี่ย เล่นกล้องเป๋นอี้ แต่ผมบ่ได้ขายมุม ขายตรงเลยครับ มุมตรงๆ เลยเนี่ย ให้เห็นกวางชัดเจนเลย มันงามแต๊ๆ เลยนะครับ อ่ะ ดูตั๋วต่อไปครับ ตั๋วนี้ 650 ครับ ตั๋วตี้ 15 มาดูแบบพิเศษนะครับ พิเศษนี่แปงหน้อยนะครับเนาะ มีสองตั๋วนะครับ แบบซุปเปอร์ VIP ครับ ป้อพันธุ์นะครับ อันนี้ป้อฮ้องต้องเป๋นเกรดป้อพันธุ์ แล้วก็เป๋นเกรดมัดห้อยโชว์นะครับ ตั๋วนี้นะ เต็มกล้อง <laughs> โอ้ มันเต็มกล้องครับเนาะ เต็มกล้องเนี่ยนะ เต็มกล้องมันใหญ่ครับ มี 2869 นะครับ ใหญ่เหลือไอ้สามตั๋วตะกี้ครับ ยาวหรือใหญ่เต้ากั๋น แต่มันยาวกว่านะครับ มันยาวไปแหมรุ่นนะครับ ภูเขาครับ อันนี้มันเป๋นซุปเปอร์กวางซ่งนะครับ ป่าครับ มันซุปเปอร์กวางซ่งเลยนะครับ มันเต็มกล้องนะครับ มันใหญ่ไปได้ ถ้าเขาบ่ได้อะ มันเต็มกล้องอะ มันเป๋นกวางใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วยาวแล้วมันซ่งครับ มันเป๋นกวางซ่งอะ เนาะ มันเป๋นกวางซ่งครับ มันเป๋นเกรดป้อพันธุ์ซุปเปอร์ปู้นนะครับ นี่ก็เป๋นป้อพันธุ์นั่นน่ะนี่นะ จนได้นะครับ ถ้ามีกู้นะ ถ้ามีกู้นะ โอ้ ดูครับ เราเดินดีแล้วนะ นี่ซุปเปอร์ VIP มีสองตั๋วนะครับ นี่ตั๋วนี้แล้วก็นี่แหมตั๋ว VIP ตึงสองอะ ก็ โอ้ เอาไป 950 อ่ะ เอาไป 950 โคตรโคตรของโคตรกวางเลยครับ โอ้ ตัวเนี้ย ใส่มุมนี้สักหน่อย เพราะว่าเฮาบ่ได้เล่นกล้องนะ เฮาความจริงอะ ถ้าเป๋นมุมเล่นกล้องอะเอี้ยนะ โต เสี้ยงยังครับ เอาไป 950 ครับ ตั๋วนี้ ตั๋วตี้ 16 เนาะ อ่ะ มาดูตั๋วสุดท้ายกั๋น ตั๋วสุดท้ายนะครับ ตั๋วตี้ 17 นะครับ ตั๋วตี้ 17 อันนี้ก็เหมือนตั๋วตะกี้ครับ VIP โคตรโคตรของโคตรเลยนะครับ 2869 นะครับ 2869 ใหญ่ ยาว หัวยก ปกติกวางหัวยกเนี่ยจะหายากนะครับ ทั่วไปกวางหัวยกจะติดพวงหมดเลย <laughs> แต่นี่จะพิเศษโด โอ้โต โอ้โต นะครับ ตั๋วนี้พิเศษสุดๆ ละ ของวันนี้นะ มันเกินคำบรรยายแล้วครับ โต ซุปเปอร์ของกวางซ่งกลับมาเกิดแล้วนี่นะ ตั๋วนี้นะ แข้งขาดีหมดครับ มีตำหนิสักอย่างเน่อ ทุกตั๋ว เนาะ ป่า ตั๋วนี้มันเป๋นเกรดสุดๆ เลยนะครับ สุดๆ ของที่สุดเลยอะ ตั๋วนี้เอาไป 1,000 ครับ ตั๋วสุดท้ายเอาไป 1,000 โอ้ งามลงไป โอ้โห <laughs> เอาไปห้อยบ้านนี่คนเข้าบ้านบ่ขาดเน่อ โต เร็วด้วยนะ เร็วด้วยนะครับ โอ้ บ่ธรรมดานะ โต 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 โอ้ งามล้ำไปตั๋วนี้นะครับ ปกติกวางใหญ่มันจะบ่หัวยกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่กวางใหญ่เนี่ย ถ้าหัวยกส่วนมากจะติดพวงหมด ไอ้หมู่นี่สดออกมาถือว่าหายากนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วตี้ 17 เนาะ ตั๋วสุดท้ายเนาะ 1,000 เดียวนะครับเนาะ อ่ะ จะใดก็ติดต่อเข้ามาเน่อครับเน่อ เบอร์โทรก็มีหื้อละครับ ขึ้นหื้อละเนาะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกั๋นเนาะ แล้วก็ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ